โดนแล้วครับผม โอ้ย ตัวแรกมาแล้ว จะด้อนจะด้อน เจอกบยางใบสปินครับผม นี่งัดกันขึ้นมาด้วยคัน เอส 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 Amazon Go กับสาย พี อี Strong บอยเทพ พี สาม ครับผม เห็นดูตัวปลาอุ้ยหลุดพอดีเลย นะ กบยางใบสปินครับ ชดอนชดอน แต่ตัวแล้วชดอนใช้สวยอยู่ ว้า ผลงานกบยางไว้สปินครับผมฮิฮิฮิแต่เช้าเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป กับหมายข้างทางรถไฟครับผม นี่ หมายข้างทางรถไฟเลย หลอนอยู่คนเดียวเราวันนี้ สนานบอกได้เลย อ่ะตัวแรกมาแล้ว เดี๋ยวเราขยับกล้องไปใกล้ๆกันนะ ขยับขยายพื้นที่
มาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงในเกมออฟเวนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนหินบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินสีสกายมาตามสไตล์เลยเกสไตล์มอฟเวนมาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเลยเกมออฟเวนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนหินบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินสีสกายมาตามสไตล์เลยเกสไตล์มอฟเวนจะแอคทำไมมาสนุกด้วยกันไหมล่ะถ้ามีปลาอยู่ในน้ำอย่าเอาเท้าล่ะถ้าอยู่ในปาร์ตี้ก็อย่าเพิ่งถามผมเรื่องกันจ้าถ้าจะสูบโดยไม่มีปัญหาแต่ผมลืมพันมาถึงแม้คุณเคยโดนดูถูกเรื่องปัญญาแต่เรายังเป็นคนเราไม่ถนัดเรื่องกินยายังและภาษาไทยแต่ไม่กินในสมัยกาคุณจะพูดในกาแต่ผมจะพูดภาษาจ้าที่มันกำลังจะไปใจให้เรามาร้องลำถ้าเกิดเขาเรียกเราไปล้อมวงละให้เราไปล้อมกันถ้าเกิดคุณอยากใครขอสงสัยนั้นคุณก็มาพร้อมกันถึงแม้สัดส่วนผมอาจจะซ้ำแต่แรปกับคุณได้ทั้งวันมันมีทั้งคนดีกับไม่ดีที่เขาแรปแต่ถ้าพูดภาษาเดียวกันแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้จักอดีตที่ทำเราเจ็บเราอย่าเก็บเอามาลัดถ้าคุณเก็บขามาคุณต้องเฮฮาขากลับมาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเล็กเกมอฟเฟนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนหินบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินซีสกายมาตามสไตล์เลยเกสไตล์มอฟเฟนมาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเล็กเกมอฟเฟนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนหินบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินซีสกายมาตามสไตล์เลยเกสไตล์มอฟเฟนไอเรื่องหลักๆใครๆมันไม่เข้าใครออกใครถ้าเกิดมึงรักตัวเองไม่ได้มึงก็อย่าไปละใครก็เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนเรามาทำให้ทุกๆวันมันคุ้มกันดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณไม่มีใครให้คุณมาอยู่ตรงนี้นี่แล้วเรานั้นจะพาไปไปในที่ที่ดีๆก็แค่อยากทำทุกวันให้มันสนุกกว่าพรุ่งนี้และที่ที่เราจะไปมันก็คือโลกของดนตรีมีเสียงดนตรีคู่กันไปกับแสงสีก็เหมือนกับดวงดาวที่มีพระจันทร์เป็นเพื่อนสีรู้ว่าสนุกทุกวันแต่แต่ด้วยกันมีนานที่จะเอาแค่นั่งคุยกันหรือว่านั่งยำหรือปาร์ตี้
ปลาอยู่นอนอยู่นู่นเลยปล่อยมันก่อน แต่เราไปตามตัวที่สองเนี่ย อันนี้มันเป็น ทางข้างทางรถไฟนะครับผม ใครมาตกกันมาได้ เอาที่สบายใจ แล้วแต่ปุ๊เลย แถวนี้เขาไม่หวงนะครับ ตกได้
อยู่กับเพื่อนฝูงนั้นถึงทำให้สุขใจอย่ามัวอยู่คนเดียวเพราะอาจทำให้เปลี่ยนไปเรื่องที่ไม่อยากคิดคุณก็แค่ตัดทิ้งไปจะผ่านวันนี้ไปได้พรุ่งนี้ก็เริ่มมาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเล็กเกมอฟเวนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนหินบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินซีสกายมาตามสไตล์เลยเกสไตล์มอฟเฟนมาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเล็กเกมอฟเฟนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนหินบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินซีสกายมาตามสไตล์เลยเกสไตล์มอฟเฟน
โอ้ ย โดนจนได้ครับผม โอ้โห หลังจากที่เราทำพลาดไปนะครับมันหลุด อ่ะ นี่โดนจนได้ปากฉีกกันเลยกับสามเหลี่ยมบอยเทพ นี่ครับผมชดอนครับชดอนตัวที่สองอ่ะ งัดกันขึ้นมาเหมือนเดิมครับผมกับคัน เอส เอ็น เอส Amazon Go กับสาย พี อี Strong บอยเทพครับปีสาม อ่ะเอาตัวจนได้อีฮิวเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับผม ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยโอ้มองไม่เห็น โอเค น่าจะเห็นอยู่นะ เอาละ โดนแล้วครับ
มาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเลเกมอฟเฟนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนหินบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินกูสกายมาตามสไตล์เลเกสไตล์มอฟเฟนมาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเลเกมอฟเฟนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนหินบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินกูสกายมาตามสไตล์เลเกสไตล์มอฟเฟนจะแอปทำไมมาสนุกด้วยกันไหมเล่าถ้ามือไม่พายอยู่ในน้ำอย่าเอาเท้าลากถ้าอยู่ในบาทก็อย่าเพิ่งทำผมเรื่องกันจ้าถ้าจะสูบโดยไม่มีปัญหาแต่ผมลืมพันมาถึงแม้คุณเคยโดนดูถูกเรื่องปัญญาแต่เรายังเป็นคนละไม่ถนัดเรื่องกินยายังและภาษาไทยแต่มีกี่ในทำไมกล้าคุณจะพูดในกาแต่ผมจะพูดภาษายังที่ไม่เลยจะเป็นใจให้เรามาร้องรำถ้าเกิดเขาเรียกเราไปล้อมวงนะให้เราไปล้อมวงถ้าเกิดคุณอยากให้ข้อสงสัยนั้นคุณก็มาพร้อมกันถึงแม้สัดส่วนผมอาจจะตามแต่เรากับคุณได้ทั้งวันมันมีทั้งคนดีกับไม่ดีที่เขาแรปชอบมาพูดภาษาเดียวกันแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้จักไอ้ที่ที่ทำเราเจ็บเราอย่าเก็บเอามาลัดถ้าคุณเจ็บขามาคุณต้องเฮฮาขากลับมาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเล็กเกมอฟเฟนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนเห็นบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินซีสกายมาตามสไตล์เลเกสไตล์มอฟเฟนมาร้องรำทำเพลงกับบทเพลงเลเกมอฟเฟนอย่าปล่อยให้ใจคุณนิ่งที่เขาว่านิ่งเหมือนก้อนเห็นบางคนเขายังไม่รู้และบางคนเขาก็ยังไม่ชินซีสกายมาตามสไตล์เลเกสไตล์มอฟเฟนไอ้เรื่องหลักๆใครๆมันไม่เข้าใครออกใครถ้าเกิดมึงรักตัวเองไม่ได้มึงก็อย่าไปละใครก็เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนเรามาทำให้ทุกๆวันมันคุ้มกันดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณไม่มีใครให้คุณมาอยู่ตรงนี้นี่แล้วเรานั้นจะพาไปไปในที่ที่ดีๆก็แค่อยากทำทุกวันให้มันสนุกกว่าพรุ่งนี้และที่ที่เราจะไปมันก็คือโลกของดนตรี
โอ้โห งานกันขึ้นมาช่อนใหญ่ อุ้ย เดี๋ยวหยับกล้องก่อนครับผม ตีเหลาอยู่ตั้งนาน โดนจนได้ช่อนใหญ่ โอ้ ดันโลอีกแล้ว โอ้ยนี่ครับผม ช่อนใหญ่บ้านสร้างโอ้โห โหดจริงๆ โดนเข้าไปครับกับสามเหลี่ยมบอยเทพ สามเหลี่ยมสายเหนือทำงานอีกแล้วครับวันนี้ สายสวยเลย มา หมานแล้ววันนี้สามแต้มแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับหมายเด็ดเชื่อหลอนเถอะวันเนี้ย